สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ ก็เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะ ไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูกันว่าดวง ในวันนี้ของแต่ละคนแต่ละวันเกิดมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรการงานการเงิน ความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงิน ความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอาทิตย์วันนี้ การจัดการการจัด งานวางแผนดีๆมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับมีระบบที่ชัดเจนมีงานมีเงินและก็มีความรักด้วยนะ แต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่จะต้องระวังอยู่เหมือนกัน รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองถ้วย สองถ้วยคือ บรรยากาศที่ดีการสื่อสารการพบปะในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์จิตใจความรัก วันนี้เริ่มต้นได้ดีนะครับใครที่กำลังอยากจะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับสบายมีความสุขมีความสมหวังเริ่มต้นความรักได้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่สดใสนะครับเริ่มต้นสร้างโอกาสต่อไปพัฒนาความรักให้เกิดความมั่นคงต่อไปได้ครับ ต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น ห้าไม้เท้าอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ คือวันนี้อาจจะเจอปัญหาจากการ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายด้วยการติดต่อการงานการเจรจาธุรกิจการทำงานต่างๆวันนี้ก็ขอให้ หนักแน่นนะครับใจเย็นๆนะครับจะสื่อสารจะเจรจาใดๆก็ตามขอให้ มีเหตุมีผลนะครับอย่าใจร้อนเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นได้ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นสิบ เหรียญอันนี้ดีนะครับดีในแง่ของการทำงานด้วย จะมีการจัดการการวางแผนเป็นระบบมากขึ้นเพื่อความมั่นคงนะครับไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวการเงินดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสรับเงินนะครับวันนี้ใครที่รอเงินอยู่มีความสมหวังนะครับรับเงินเข้ามาทีนี้ก็ตามมาด้วยคำว่าระบบของการเงินการวางแผนการจัดการให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับใช้จ่ายอย่างไรลงทุนอย่างไรก็จะเป็นวิธีการต่อเนื่องกันครับ ส่วนเรื่องครอบครัวนะครับชาววันอาทิตย์ก็ยังมีความเข้าใจนะครับความเข้าใจลูกหลานบริวาร ครอบครัวเล็กๆก็จะเริ่มมีทายาทเป็นโอกาสดีนะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับใครที่รอโอกาสมีความสมหวังนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น Justice นี่ดีในเรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับทำสัญญาใหม่ได้เจรจา ลงอะไรที่ตกลงกันนะครับข้อผิดพลาดต่างๆก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขนะครับเริ่มต้นสร้างโอกาสได้ดีขึ้นนะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับการงานข้อตกลงสัญญาใหม่ๆก็เป็นโอกาสที่ดีเช่นเดียวกัน สรุปดวงคนวัน อาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการเริ่มต้นทำสัญญาเจรจาแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆได้ดีขึ้นและก็เริ่มที่จะชัดเจนในเรื่องของการงานการบริหารการจัดการเป็นระบบมากขึ้นแต่ก็ต้องระวังความขัดแย้งตรงนี้ต้องระวังนะครับการเงินดีรายรับเริ่มมากขึ้นมีรายได้มีความมั่นคงต่อไปความรักก็จะดีขึ้นคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นมีความรักก็มีโอกาสคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้มีความสุขนะครับโดยเฉพาะบางคนก็อาจจะมีทายาทมีลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมในสิ่งดีๆด้วยครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันจันทร์นะครับวันนี้มีดวงที่เด่นนะครับดวงของคนที่จะประสบผลสำเร็จนะครับ มี สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วย งานดีนะครับแล้วก็มีความมั่นคงต่อไปด้วยถ้าลงมือทำนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองเพียงแต่ว่าบางเรื่องบางอย่างก็อาจจะเป็นจุดที่จะต้องระวังหรือไม่ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ส่วนรายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเมจิเชียนนะครับนี่ดวงเด่นนะครับเด่นและก็เป็นดวงของคนที่จะประสบความสำเร็จด้วย งานนะครับวันนี้ก็จะเด่นมีชื่อเสียงมีความสำเร็จที่โดดเด่นขึ้นมานะครับบางคนก็อาจจะมีความสนใจมีทักษะพิเศษด้านใดด้านหนึ่งมีความเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ ความไม่น่าเชื่อเหตุการณ์มหัศจรรย์สายมู สายไสยศาสตร์อะไรเหล่านี้นะครับก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางคนก็เป็นอาชีพพัฒนาการต่อไปได้ดีด้วยมีชื่อเสียงมีคนยอมรับ มี ดวงของนักปราชญ์ดวงของครูบาอาจารย์ดวงของคนแสดงงานต่างๆศิลปะต่างๆเด่นขึ้นมาด้วยแต่ว่าอาจจะมีความใจร้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุและผลที่มันยังขัดแย้งกันอยู่นะครับคือบางทีชอบทำอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าชีวิตก็อาจจะผลัก ให้เดินหน้าไปอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับวันนี้รายรับการเงินดีนะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายก็อาจจะเยอะอยู่เหมือนกันส่วนประเด็นความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวบางทีก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักด้วยอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติ เรื่องของสถานที่ระยะทางห่างไกลกันก็เป็นไปได้ครับ ต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสี่ถ้วยสี่ถ้วยก็คือความคาดหวังเกี่ยวกับ ความรักนั่นแหละยังไม่สมหวังนะครับคือบางคนอาจจะให้ค่าความรักมากแต่ว่ามันยังไม่เหมือนที่คิดนะครับสิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่ต้องการและก็สิ่งที่ได้มามักจะไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่นัก ต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามเป็น สองเหรียญนะครับในเรื่องของการจัดการการเงินเพราะดวงเป็นเมจิเชียนซึ่งไม่ค่อย สนใจในเรื่องของการใช้จ่ายคือเก็บหอมรอมริบไม่เป็นใช้เงินมือเติบตามใจตัวเองนะครับแต่ว่าดวงของท่านวันนี้ถ้าจะรวยต้องวางแผนดีๆเกี่ยวกับการเงินนะครับค่าใช้จ่ายการลงทุนการจัดการต่างๆนะครับเป็นระบบจะดีขึ้น ต่อมามาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น The World โอกาสดีนะครับจะมีโลกใบใหม่ที่สดใสขึ้น เชื่อมโยงไปถึงการงานการเงินความรักวิถีชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคก้าวหน้ามั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการงานการเงินนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนยอมรับการเงินก็รับเงินเยอะๆนะครับจัดการบริหารดีๆก็จะรวยนะครับวันนี้เพียงแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำนั้นเป็นลักษณะเด่นของคนวันจันทร์ด้วยในวันนี้คือเชื่อมั่นในตัวเองอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองมากอยู่ด้วยนะครับ ความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวคาดหวังความรักมักจะไม่เป็นผลนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยหรือไม่ก็คิดกันคนละอย่างทัศนคติบ้างระยะทางบ้างอะไรที่มันยังไม่ลงตัวนะครับรอเวลา ส่วนโอกาสดีเยี่ยมในการที่จะพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับไปสู่ทิศทางที่ดีได้การงานเด่นมั่นคงร่ำรวยทรัพย์สินรายได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดที่ระวังมีอะไรบ้างก็เอาไปพิจารณาสำหรับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันอังคารนะครับชาววันอังคารดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ คนวันอังคารครับวันนี้ดวงของการงานดีนะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ การงานจะมีโอกาสได้รับงานใหม่หรือไม่ก็มี โอกาสใหม่ๆเข้ามาการเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับคืองานเงินเริ่มดีขึ้นความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ สามารถเริ่มต้นได้เช่นเดียวกัน ส่วนที่เป็นปัญหาก็ยังมีรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็น อัศวิน อัศวินไม้เท้านะครับคืองานกับการเริ่มต้นมีโอกาสเดินหน้าต่อไปได้นะครับใครที่รองานก็เริ่มชัดเจนขึ้นว่ามีงานทำนะครับไม่ว่างานประจำหรือไม่ก็งานส่วนตัวก็เริ่มเห็นอนาคตบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับคือเดินทางไปทำงานที่ใหม่รับงานใหม่เหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ครับ ต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสองไม้เท้านะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานก็จะดีขึ้นนะครับบางคนก็เดินทางไปทำงานที่ใหม่รับงานใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่ บางคนมีงานหนักทำอยู่แล้ว ก็มีอาชีพเสริมอาชีพสำรองตามมานะครับเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยการเงินก็จะดีขึ้นมีรายได้มีค่าตอบแทน ส่วนคนกำลังเริ่มต้นความรักนะครับก็เริ่มมีอนาคตสดใสนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเดทอันนี้ต้องระวังนะครับปัญหาสุขภาพนะครับอันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงความพลัดพรากความสูญเสียสิ่งที่ไม่ดีไม่น่าอภิรมย์นะครับอันนี้ก็ต้องดูต้องระมัดระวังต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับจะมากจะน้อยจะเจออะไรบ้างมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลส่วน แต่ละคนนะครับหรือไม่ก็บุญวาสนาแต่ละคนที่มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตที่แตกต่างกันนะครับก็หวังว่าชาววันอังคารคงจะผ่านเหตุการณ์แบบนี้ไปได้นะครับสร้างบุญกุศลแผ่เมตตานะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเด็กถือ ดาบนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องรับผิดชอบต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีลูกหลานบริวารนะครับมีเรื่องเดือดร้อนให้ต้องช่วยเหลือในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงคนวันอังคารครับดวงวันนี้งานดีนะครับเริ่มต้นงานใหม่มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการเงินเริ่มมีรายได้เข้ามาหรือไม่ก็อาจจะมีค่าตอบแทนมีกำไรจากการค้าขายความรักเริ่มดีขึ้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าสุขภาพไม่ดีมีความพลาดพลาดมีความสูญเสียนะครับไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตสร้างบุญสร้างกุศลนะครับอาจจะมีลูกหลานบริวารที่ ทำให้เกิดความเดือดร้อนก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาววันอังคารครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ ชาววันพุธนะครับวันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรแต่บางทีก็อาจจะสับสนบ้าง รอคอยการเปลี่ยนแปลงรอคอยโอกาสเหมือนอยู่ท่ามกลางมรสุมนะครับแต่ว่าอนาคตของท่านคือลงมือเดินหน้าต่อไปมุ่งมั่นแล้วอนาคตก็จะดีขึ้น ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันพุธนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชาถ้วยก็เงียบเหงาวังเวงนะครับรอคอยหรือไม่ก็อาจจะหวั่นไหวในบางเหตุการณ์นะครับบางทีก็รอคอยการเปลี่ยนแปลงรอคนสักคนรอความรักรอคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับเป็นช่วงของอารมณ์มันอ่อนไหวนิดหนึ่งสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งถ้วยนะครับก็เป็นคนที่ให้ค่ากับความรู้สึกอารมณ์มากพอสมควรนะครับในวันนี้ อาจจะมองไปถึงด้านดีๆรอคอยการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นนะครับความรักการดำเนินชีวิตโอกาสความสดใสสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับอันนี้เป็นการมองไปถึงบรรยากาศใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนวันพุธนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชาดาบนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการตัดสินใจความมุ่งมั่นการแก้ไขปัญหานะครับคือบางที ต้องมีการตัดสินใจต้องมีเหตุและผลต้องมีการแก้ไขปัญหาต่างๆชัดเจนขึ้นนะครับจะมัวจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับความล้มเหลวต่อไปคงจะไม่ไหวนะครับพี่น้องชาววันพุธก็เริ่มคิดเริ่มหาทางออกเริ่มมีอนาคตว่าควรจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรแล้วก็แก้ไขปัญหาตามที่เราควรจะทำนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับนี่ก็คือลงมือทำ ไม่ต้องรอนะครับสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่คาดหวังต้องลงมือทำแล้วจะได้รับผลสำเร็จนะครับ สรุปดวงคนวันพุธนะครับวันนี้อาจจะอ่อนแอนะครับอ่อนไหวในอารมณ์นะครับคือรอคอยวังเวงหรือไม่ก็สับสนในเรื่องบางเรื่องนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับชาววันพุธต้องตัดสินใจต้องลงมือทำเดินหน้าต่อไปทำงานหรือไม่ก็แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความมั่นใจว่าท่านต้องผ่านเหตุการณ์ที่มันไม่ดีไปได้อนาคตสดใสยังมีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องรอนะครับสิ่งที่คิดว่าดีลงมือทำก็จะบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จได้ครับ ทีนี้มาดูดวงคนวัน พฤหัสบดีนะครับชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับใครที่รองานก็มีโอกาส มีการเดินทางมีเหตุจำเป็นในการเดินทางเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องระวังนะครับระวังอยู่อย่างน้อยก็หนึ่งเรื่อง รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นอัศวินดาบนะครับอัศวินดาบในแง่ของการดำเนินชีวิตก็คือการเดินทางนะครับการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานหรือไม่ก็อาจจะมีความจำเป็นในการที่จะต้องเร่งรีบแก้ไขการงานอุปสรรคต่างๆแบบรวดเร็วนะครับคือมีความจำเป็นเข้ามาในช่วงเวลานี้ไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้หยุดนะครับวันนี้ต้องเดินหน้าต่อไปครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสี่ไม้เท้านะครับนี่คือการเริ่มต้นงานด้วยนะครับใครที่รองานก็จะเริ่มมีโอกาสได้งาน หรือไม่ก็มีการพัฒนาการงานให้ให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับการเงินก็เริ่มมีรายได้นะครับความรักที่ดีก็จะเกิดขึ้นนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่ก็มีโอกาสครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น เจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบคือสิ่งที่จะต้องระวังนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาให้ท่านนะครับ ทำความขัดแย้งทำให้เกิดข้อผิดพลาดเกิดความเสียหายหรือไม่ก็พลาดโอกาสดีๆไปก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสามเหรียญ โอกาสดีนะครับวันนี้โชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เงินไม่ขาดมือนะครับวันนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เด่นด้วยนะครับคือจับอะไรก็มักจะได้เงินนะครับวันนี้โชคลาภถึงไม่เยอะแต่เงินเข้าตลอดครับสรุปดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การงานเริ่มต้นได้ดีนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรองานได้งานมีเงินเข้ารับเงินนะครับและความรักก็เริ่มดีขึ้นส่วนที่เป็นปัญหาคืออาจจะมีใครบางคนมาทำความเดือดร้อนให้นะครับไม่ว่าข้อผิดพลาดเกิดความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ง่ายความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้อยู่นิ่งนะครับวันนี้แต่ว่าโอกาสที่ดีคือเงินไม่ขาดมือโชคลาภมีตลอดมีซิกเซนส์สัมผัสพิเศษด้วยว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีเงินครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ชาววันศุกร์วันนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ปัญหาคือมันจะวนเวียนอยู่ได้หลายจุดเพราะฉะนั้นต้องหนักแน่นรอบคอบระวังนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเก้าดาบนะครับเก้าดาบคือปัญหาที่เกิดขึ้นมาและส่งผลกระทบต่อ ต่อวิถีชีวิตนะครับอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างอยู่ รอบๆตัวนะครับและทำให้เกิดความไม่สบายใจได้นะครับกระทบต่อการงานกระทบต่อการดำเนินชีวิตได้นะครับวันนี้หรือไม่ก็มีสิ่งที่มากระทบต่อสุขภาพด้วยทำให้สุขภาพไม่ดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเดวิลนะครับอันนี้ตัวปัญหาเยอะเลยนะครับอันนี้งานก็อาจจะเกิดปัญหาได้ถ้าไม่ระมัดระวังคือบางงานก็อาจจะมีเป็นเขาเรียกว่ามีการที่มันปิดบังข้อมูลไม่ชัดเจนทำให้ท่านเสียโอกาสหรือไม่ก็เสียเสีย ข้อมูลที่มันควรจะเป็นนะครับก็ต้องแก้ไขปัญหาในภายหลังมีความเดือดร้อนเหล่านี้ต้องระวังนะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีรายได้ก็จริงแต่ว่าอาจจะมีใครบางคน มาทำให้ท่านเสียเงินได้ง่ายด้วยความรักยังไม่ลงตัวนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาปกปิดข้อมูลกันด้วยหรือไม่ก็มีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักสุขภาพก็ยังต้องระวังนี่คือเป็นปมปัญหาที่ต้องดำเนินชีวิตแบบรอบคอบสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นราชินี ถ้วยนะครับราชินีถ้วยในภาพรวมของสุภาพสตรีชาววันศุกร์ก็คือดีอยู่นะครับ งานก็ดีมีงานนะครับมีเงินมีทรัพย์สินมีรายได้แต่ว่าภายในใจไม่มีใครรู้ว่าท่านกำลังรออะไร ต้องการสิ่งใดปรารถนาอะไรอยู่นะครับนั่นเป็นความรู้สึกส่วนตัวครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับอันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วก็การงานต้องมั่นคงต่อไปมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีโอกาสที่ดีของการงานดีอยู่นะครับแม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่ เรื่องงานยังเป็นจุดเด่นครับสรุปดวงคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงคนมักจะเจอปัญหาแบบไม่คาดคิดว่าจะเจอก็เป็นไปได้คือความ ที่มันมีอุปสรรคเข้ามาเป็นระยะระยะต้องหนักแน่นต้องมั่นคงในการแก้ไขนะครับจะคิดจะทำอะไรวันนี้ขอให้รอบคอบมีเหตุมีผลตรวจสอบไม่ว่าจะเกี่ยวกับการงานการเงินความรักสุขภาพข่าวคราวเรื่องราวต่างๆขึ้นหนักแน่นในการที่จะแยกแยะปัญหาต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆส่วนโอกาสคือการงานยังเป็นจุดเด่นสำหรับคนวันศุกร์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันเสาร์นะครับวันนี้ก็เริ่มจะพบกับแสงสว่างแหละนะครับอนาคตสดใสมีความสำเร็จรออยู่นะครับแม้ว่าวันนี้อาจจะต้องทุ่มเทเพื่อการงานอยู่ก็ไม่เป็นไรอนาคตดีขึ้น ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันเสาร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเจ็ด ไม้เท้านะครับงานนะครับงานวันนี้ก็อาจจะมีคู่แข่งมีการแข่งขันมีการทดสอบมีการคัดเลือกมีกฎเกณฑ์คือเรื่องการการงานนี้นะครับต้องเอาจริงเอาจังนะครับไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คือดี ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินเหรียญนะครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยเงินที่รอนะครับใครรอเงินมีแนวโน้มจะได้รับเงินครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามเป็น Hermit นะครับดวงเด่นอยู่ตรงจุดนี้คือโอกาสแสงสว่างนะครับคือบางคนเจอปัญหาเจออุปสรรคมานานๆวันนี้ก็เน้นไปที่เรื่องของการเรียนรู้พัฒนาจิตใจสร้างบุญสร้างกุศลบางคนก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของ การทำจิตใจให้สงบศึกษาเรียนรู้พบนักปราชญ์พบผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนได้หรือไม่ก็เป็นเรื่องบุญกุศลด้วยก็จะส่งให้ชาววันเสาร์เนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคพบแสงสว่างที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆรออยู่ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำสำหรับคนวันเสาร์นะครับเป็นสิบถ้วยโอกาสดีเยี่ยม นะครับผ่านอุปสรรคประสบผลสำเร็จโชคลาภทรัพย์สินรายได้ความรักมั่นคงขึ้นมีงานเลี้ยงงานฉลองรออยู่ครับ สรุปดวงคนวันเสาร์ดวงวันนี้นะครับก็จะเริ่มมีแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆรออยู่การงานแม้ว่าจะแข่งขันก็ยังมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากขึ้นก็จะดีนะครับการเงินมีเงินรายรับมากขึ้นใครรอเงินอยู่โอกาสสมหวังนะครับพบแสงสว่างมีโอกาสเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยมีบุญกุศลส่งเสริมด้วยแต่ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ใครมีโอกาสทำบุญก็ทำบุญเยอะๆนะครับก็เป็นการที่จะส่งให้ท่านได้พัฒนาตัวเองผ่านพ้นอุปสรรคด้วยความสำเร็จดีๆสิ่งดีๆรออยู่ความสุขความสมหวังรออยู่โชคลาภรออยู่นะครับสำหรับคนวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวดวงสำหรับพี่น้องแต่ละคนมาครบนะครับสั้นๆพอเป็นแนวทางนะครับก็ฝากไว้ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ